สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับโอ๊ตค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมของเราฉะเชิงเทราฮอนด้าคาร์นะคะ วันนี้นะคะโอ๊ตก็อยู่กับรถ Civic ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ เป็น eHEV ค่ะ คันที่เห็นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Top RS ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ ในรถรุ่นนี้ของเราค่ะ ก็คือการพับเบาะด้านหลังนะคะ หลายๆคนนะคะ ลูกค้าอาจจะยังไม่ได้เคยชมนะคะ หรือยังไม่ได้เข้ามาดูรถตัวจริงนะคะว่า Civic eHEV ตัวใหม่ล่าสุดของเราเนี่ยค่ะ พับเบาะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้โอ๊ตจะไปสาธิตให้ดูค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราสังเกตตัว H mark นะคะ ฝาท้ายค่ะ มันจะมีปุ่มให้กดด้านล่างนะคะ กดเบาๆนะคะ ฝากระโปรงท้ายก็จะเปิดขึ้นเองให้อัตโนมัติด้วยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงเลยค่ะ ฝาท้ายในรุ่น Civic ตัวใหม่ eHEV นะคะ เพียงแค่เรากดปุ่มนะคะ เราก็เปิดเขาจะมีไฮดรอลิกค่ะ เปิดขึ้นให้ลูกค้าแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นอื่นนะคะ เราอาจจะต้องออกแรงในการยกขึ้นนะคะขั้นตอนที่2นะคะ เราก็ดึงสลักนะคะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะ แค่นี้เองค่ะเบาๆออกแรงนิดเดียว ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราก็เข้ามาด้านในค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พับเบาะลงแบบนี้ค่ะ เบาๆง่าย ๆเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งทำได้เหมือนกันนะคะ ดึงเบาะลงได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ประโยชน์ของมันนะคะของการพับเบาะค่ะ ก็คือลูกค้าสามารถวางของนะคะ เข้าไปในช่องเนี่ยค่ะทะลุไปถึงห้องผู้โดยสารด้านในได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแนวยาวแบบนี้นะคะ ก็สามารถบรรจุได้เลยค่ะท้ายดีนะคะโอ๊ตก็ฝากเกี่ยวกับออปชั่นของรถยนต์ Honda Civic eHEV ตัวใหม่นะคะ เรื่องของการพับเบาะค่ะ ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมฟังก์ชันอันไหนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจของโชว์รูมแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ